ขึ้นเร็วขึ้น ขึ้น ขึ้น นั่งลง เดี๋ยวเดี๋ยว ไป เนี่ยไม่ถอดเอาไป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 ก่อนไปก่อนขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาเร็วเร็วเร็ว มา เห็นไหม มา เอาไม่ถอดไม่ถอดนั่งลงนั่ง นั่ง อึ๊บไปแล้วนะ
อ่ะถอดออกเลยน้องมันไม่ถนัด ไปใหม่ลูกไปใหม่ วิ่ง
เฮ้ย เอาไปวนข้างหลังไหม เยอะอย่าวนตรงนั้นหินเยอะ ขึ้น ไปแล้วนะ
ไปใหม่ไปใหม่
อย่าแรงอย่าแรงเบาๆค่อยๆช้าๆเฉยๆหน่อย ต่อหลังอะเหรอ ไปขึ้นไป ไป เร็ว ไปขึ้นไป ขึ้นไป ไป ไป ใส่แว่นน่ะ ใส่แว่น เอาไป <laughs> ถอดถอดถอดไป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 